กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อ่า วันนี้เรามาอยู่กับ มิวออริจิน นะครับผม อ่า เป็น มิวออริจิน เถื่อนนะครับผม ที่มีอาชีพ summon เนาะ อ่ะ ก็ ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์มา อ่า มี ท่านผู้ชมคนหนึ่ง คอมเมนต์มาว่า ทำปีกขั้น สิบห้า อย่างไร โอเค วันนี้เราก็จะมาทำให้ดูเนาะสำหรับคนที่ รู้แล้วก็ อ่า ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่า คลิปนี้ทำมาเพื่อคนที่ยังไม่รู้เนาะ โอเค ก็ อ่า เท้าความมันก่อนเนาะ อ่า แต่ก่อน เซิร์ฟจะแจกเพชรผูกติด อ่า หนึ่งล้านห้าแสนเพชรผูกติด ตอนนี้ เมื่อเราสร้างตัวละครใหม่เซิร์ฟเวอร์จะแจก สี่ล้านเพชรผูกติดนะครับผม อ่ะ คนที่ได้ หนึ่งล้านห้าแสน ก็คงไม่น้อยใจ สี่ล้านเนาะ เพราะว่า ขนาดนั้น มี gift code ให้เยอะมากครับผม อ่ะ ไหนจะเป็นพวก อ่า คูณ สี่สิบ อี เอ็กซ์ พี อ่า ไหนจะเป็น อ่า หัวใจที่เอาไว้อัพ แหวน ก็มีแจกมากมายนะครับผม แต่ตอนนี้ โค้ดตัวนั้นใช้ไม่ได้แล้ว ทางทีมงานเขาเลย อ่ะ เล่นตัวใหม่ก็เลยให้เพชรเพิ่มมาเป็น สี่ล้านเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเปรียบ หรือได้เปรียบกันมากเกินไป อ่ะ โอเคครับผม เข้าเรื่องเนาะ อ่ะ การทำปีกขั้น สิบห้า นะครับผม ก็ต้องอัพปีกขั้น สิบสอง ก่อน อ่ะ ก็ตอนนี้ผมอัพถึงขั้น สิบสอง แล้วเนาะ การที่จะทำปีกขั้น สิบสาม เราต้องมา ซื้อไอเทมตัวนี้ครับผม มาที่ร้านค้าครับผม อ่ะ มาซื้อนี่ครับผม ระดับ สิบสาม ปีกอัปเกรดครับผม ซื้อมาหนึ่งงาน อ่ะ ผมซื้อมาแล้วเนาะ อ่ะ ตอนนี้นะครับผม ปีกขั้น สิบสอง นะครับ ปีกขั้น สิบสอง นะ อ่ะ มาที่กระเป๋าครับผม กดใช้งานครับผม แล้วมาดูที่ปีกครับผม ตอนนี้เป็นขั้น สิบสาม แล้วครับผม นี่ครับผม อ่ะ ตอนนี้เป็นขั้น สิบสาม เลยครับผม เมื่อเราจะเปลี่ยน เป็นขั้นที่ สิบสี่ ก็มาที่ ร้านค้าเช่นเดิมครับผม ก็ มาที่ ระดับปีก สิบสี่ ปีกอัปเกรดนะครับผม ก็ซื้อเหมือนเดิมครับผม อ่า เมื่อซื้อปุ๊บ ก็กดใช้ครับผม แล้วมาดูที่ปีกครับผม ปีกจะขั้นสิบสี่ทันทีครับผม อ่ะ แล้วมาดู การอัพปีกขั้นสิบห้าก็เช่นกันครับผม ก็มาที่ร้านค้า ประเภทผูกมัดหรือว่าจะ จะใช้เพชรซื้อก็ได้นะครับผม แต่ผมคือสี่ล้านตอนนี้มีสี่ล้านสามารถใช้เพชรล็อกซื้อได้เลย โอเค นี่ครับผมระดับปีกสิบห้าปีกอัปเกรดก็ซื้อเลย พอซื้อปุ๊บก็ กดใช้ครับผม ปีกจะตันขั้นสิบห้าทันที แล้ว ตอนที่เราอัพปีกขั้นสิบสองนะครับผมเมื่อเราอัพปีกขั้นสิบสอง เราจะได้ ปีก miracle นะครับผม อ่า เราจะได้ปีก miracle มาทางจดหมายตรงนี้ครับผม ฟังก์ชันนะครับผมจดหมาย คือมันจะเด้งเข้ามา แล้วเราก็สามารถแต่งตัวได้ครับผม คือตอนนี้มันจะบั๊กเนาะ ก็คือว่าปีกมันจะสี มีสีสวยๆ สีขาวสีอะไรเงี้ยครับผม ประมาณนี้ ก็มาบอกกันคร่าวๆเนาะ โอเคนะครับผม ก็ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ